It's not a game. It's a rich thing.
ยินดีต้อนรับสู่ JK Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึกที่คุณไว้วางใจได้ ทั้งในเรื่องของคุณสมบัติรถฟีเจอร์ใหม่ๆ และการเปิดตัวรุ่นล่าสุดวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ SUV ที่เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งท้องถนน Isuzu MU-X ปี 2025 รถคันนี้จะทำให้คุณลืมชื่อ Fortuner ไปเลยด้วยพลังสมรรถนะและความสบายที่รวมอยู่ในคันเดียว Isuzu MU-X รุ่นปี 2025 มาพร้อมการปรับโฉมที่เน้นความลงตัวและโดดเด่น ตัวรถภายนอกดูแข็งแกร่งและดุดันตามสไตล์ พร้อมดีไซน์ใหม่ของไฟหน้าและกระจังหน้าแบบใหม่ และล้ออัลลอยดีไซน์สดใหม่ความสูง และโครงสร้างแชสซีแบบ ladder frame ยังคงเน้นความทนทานและสมบุกสมบันในทุกสภาพถนน ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตรที่ให้พลังและแรงบิดอย่างเหลือล้น เหมาะกับทั้งการลากจูงและการลุยทางวิบาก ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้การขับขี่ที่ราบรื่นทั้งในเมืองและนอกเมืองอีซูซุยังคงรักษาความเชื่อมั่นในด้านความทนทานและประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ภายในห้องโดยสาร MU-X ได้รับการอัปเกรดด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและวัสดุคุณภาพสูง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมพอร์ต USB-C ที่ชาร์จไร้สายและระบบเสียงคุณภาพสูงห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสาร 7 ที่นั่งได้อย่างสบาย เรื่องความปลอดภัยก็ไม่เป็นรอง MU-X 2025 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบแจ้งเตือนขณะถอย และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยให้คุณขับขี่อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ในด้านสมรรถนะ MU-X โดดเด่นไม่แพ้ใครด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมฟังก์ชัน Terrain Command ระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาและความสูงจากพื้นรถที่เหมาะกับการลุยเส้นทางออฟโรด ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต้องการรถสำหรับใช้งานหนัก MU-X ก็พร้อมตอบโจทย์ อัตราการประหยัดน้ำมันยังคงดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับ SUV ดีเซลขนาดใหญ่และค่าบำรุงรักษาก็ไม่สูงมากนัก ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานของ Isuzu ทำให้ MU-X 2025 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาด 7 ที่นั่งที่แข็งแรงแต่ยังให้ความหรูหรา หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง JK Auto Review ของเราเพื่อไม่พลาดทุกรีวิวข่าวสารและการเปรียบเทียบรถใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ
It's not a game. It's a